สวัสดีค่ะพ่อแม่
สวัสดีค่ะ <laughs> เลยมาเปิดช่องพร้อมกันเฮ็ดหยัง
เอากระดิษท้ายแก้มไง ท้ายลงเวที
Morning ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ตอนนี้เราเพิ่งถึงตอน9
ตั้งแต่โมง
โมงกว่าๆจะ10
โอ้ <laughs> ผู้ใดเห็นวะอุ้ยผู้ใดเห็นเด้อ
อันนี้คือเวทีเฮาอันบ่นี่
นี่
หึ
นี่
เออ อ๋อเขาคือว่าอีเหรียญใส่กันโลด
นี่เหรอ
โอ้ร้านมันเนี้ย ร้านอย่างดีนะพ่อพ่อแม่แม่ หัวแต่ตื่นแบบอยากนอน <laughs> กินนมยามเช้าเลย
เขาก็ว่ากิน
บ่รู้ เอ๊ะ
สวัสดีค่ะว่า
สวัสดีคนดู2,000 คนครับ
มา2,000 คนนี้
สวัสดีครับมือไฟไหมเหรอครับ เป็นยังไงครับ มาจากทางไหนครับ
มีของเล่นบักหลายเลย
<laughs> แล้วบอกให้หนูไปตั้งเวทีซอยกันเถอะนะ โอ้ แล้วบอกให้ไปตั้งเวที
เออได้หน้าปกแล้ว พ่อคอนบอยบอกว่าไปตั้งเวทีช่วยกัน
เออ ถึง เออ แล้วบอกถึงกับบอกให้ไปตั้งเวที
ไปพูดได้ปะ
อันนี้ก็
อีเขียวกับอีเขียว
เพราะว่าจัดฟันไงวะ
เฮ้ยสะออน เอาแบบงามด้วย
ฮะ
พอท่านเป็นหาดู
อาดิโออาเรียนถูก พูดผู้สาว
อันตอนนั้น
ว้าที่อ่อนตอนลงจากรถบัสแบบ
รถ บ่ตอนรถออกไหม แต่งตัวงามงาม
สองสาวนี่บ่ได้นอนเบิดคืนพี่น้องนั่งเบิ่งมาสุดทางครับ
เบิ่งอย่างน้อบาด
รับมุกแน่กับบ่ได้นอนกูซารุ่นน่ะให้กำลังใจเพิ่นมาส่งผมก็เฟิบ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะสวัสดีค่ะ
น้องเขาใจด้วยลูกสาวนะ
แล้วพ่อ เมื่อกี้พ่อหันกล้องหน้าแล้วนี่
ปวดหัวใจรัวๆอะไรแบบนั้นเลย สั่นเลย ผมมีขาตั้งกล้อง
<laughs> มือสั่นเลย
ที่ดาเป็นกำลังใจพ่อๆเพิ่นลูกไอ้เพราะว่าที่มันเฮามันหน่อย
กำลังใจ
พ่อ จากการคาดเดาวันนี้ตั้งเวทีเสร็จกี่โมง
เสร็จเร็วอยู่
มื้อนี้
เสร็จทันเสร็จทัน 5 โมงเย็นนะทัน
เที่ยง เที่ยง
เที่ยงไอ้อย่างวงละ
เที่ยงเที่ยงเที่ยง
เกินเที่ยง
บ่รู้9 โมงนี่แหละ
เสร็จเที่ยงลูก
เกือบ10 โมงแล้ว
10 โมง
ตั้งคนตั้งแต่คนก็พอ
ฮะ
คนตั้งแต่คนเวทีอ่ะ
เออเวทีเจ็ดเที่ยง
10ประมาณ15 คน
โอ้ยหลายอยู่ ว่าไป
ปะ
<laughs> หลายอยู่แต่ไหนก็วงอื่น
เจ็ดเที่ยงแต่ว่าอย่างอื่นให้แล้ว
เออ
โอ้ดารานักร้องดังไม่หมดหนี
แม่มานั่งมาเนี่ย
นะ
แม่มานั่งมา
บ่มาพ่อ ตอนแรกเราว่าอีหมาน่ะเนี่ยมันบ่มาละ
หมา
โอ้เป็นดาราเวิร์กพอยต์นักร้องดังตัวนี้ไม่หมดหนีตัวนี้
แมน
โอ้มาธรรมดาตัวนี้
เออ บ่ธรรมดา
<laughs> ว่าธรรมดาเลยบ่พ่อโอ้เขาแพ้เนาะไอ้ไปเป็นดาราจังได
เออกระซ้ำตัวลูก ประสบการณ์บ่เป็นหยังดอกประสบการณ์ชีวิต
แพ้ก็แพ้เว้ยเสียดายหลาย
แม่ผู้นี้บ่เห็นบ่ได้ออกหยังไงบ่นี่ยัง
คือว่าตีมันโหลด
เราไม่ได้ออก
แล้วก็ขอบคุณพอนั่นพอนี่สุดยอดบ่ธรรมดาดิ
<laughs>
อีน้องโอ้
วันนี้เหลือแต่สี่โคกเด้อวันนี้
ไม่ยัง อีหยังไงซื้อเอ็มร้อยก็มาจะไปซื้อ
เออ
ฮะ เอาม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 า
<laughs>
ยืมนะยืมนะ
อันนี้จ้ะค่ะ
มันบอกว่ายืม
ที่เวทีเฮาก็หลายอยู่ว่าไปก็หลาย
เอ้ย หลังเวทีไปเวทีไหนเลย
หึ
กลางเต็นท์เลยว่า
กลางได้
เห็นบอกอยู่ปะเนี่ย
ที่สองพูดเนาะ ของเราจะไปขวด
แม่
เร็วสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ผู้ใดคือขาวใช่ปะ อ๋อ
เฮ้ย พูดอะไร
ไปใส่วะอันนี้คือเวทียังนี่ คอนเสิร์ต
เขายืนเฮ็ดอีหยัง
ฮะ เขายืนรวมตัวกันไงแบบผู้สาวแบบแก๊ง Powerpuff Girl แหมแต่หักไม่มีหลายคนกว่า
โอ้ โอ้พอกูแล้วถ่ายรูป
เออเขาก็
<laughs> พอกูแล้วเซลฟี่อยู่
เออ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  <laughs> มื้อนี้มันสถานที่แบบโล่งกว้างเด้อพ่อพ่อแม่แม่
กว้างอยู่
เอาขึ้นมาเร็วแท้เหลืออีกขั้นหนึ่ง
ของน้ำตัวนั้น
หึ
พี่น้องเขาจะว่าแดนเซอร์วงสอง
ของน้ำ
ห้องน้ำ
งามอีตกมาใหม่กับงามพี่น้อง อันนี้เรื่องจริงเอาสวัสดีครับ ไปยังไหนมาจากไหนครับอยู่แถวนี้บอก พาไปอาบน้ำนะครับอาบน้ำซะ5
ผู้ใดวะ
บาทผมก็ไหว อาบน้ำซะ5 บาทนะลูกพวกเองไม่ค่อยอาบก็อาบครั้งเดียว <laughs> พี่น้องเสื้อประมาณสองสาวเนี่ยทำไมดวงมันมากเนี่ยใครเห็นหัวโค้งเนี่ยไม่ดวงก็สิจม
อย่าว่าเถอะพ่อ
ต้องหน่อย รีลูกอาบน้ำ25 บาทนะจ๊ะ
ห้าคัน
อี
อยู่นี่เหรอ
ใช่ พวกเองเราอาบทีเดียวก็ได้แปรงฟันเอาก็ได้ ดัดฟันมันต้องแปรงฟันในหลุมสระเอ
โอ้ย
หนูเพิ่งแปรงไปตอนนอนนี่
โอเคถ้างั้นก็
เราไม่แปลกนะ เราขี้เกียจแล้ว
นี่ไม่แปรงฟันตอนนอนค่ะพ่อพ่อแม่แม่จัดฟันมาบ่แปรงแค่ตอนนอน
โอ้ยแปลก ก่อนมาแล้ว
สกปรกโสโครก ไปฮะ
อย่างของเหลืองแล้วค่ะทุกคน
เอออยากเล่นแหมแต่หากว่าถ้าเขาเลิกงานบอกว่านั่นแหมเลิกงานแล้วเขาก็ไม่ได้เล่นเพราะเขาปิดก่อน
บ่มีโอกาสได้เรียนเลย
ไม่ได้เล่นเลย
บ่ เคยมีโอกาสได้เรียนของเหลือง
โย่แม่สวัสดีจ้า
ค่ะ
อีหยังหัวแต่เศร้านึง หัวแต่เศร้านึง เพิ่งเช้าเพิ่งเช้าค่ะเพิ่งอาบน้ำตอนมา
อาบมาตอนกี่โมง
อาบมาตอน <laughs> อาบมาตอนเมื่อเช้าของเมื่อวานนี้
ขวบมันแล้วลูกมันเลยขวบมันแล้ว มันเลยขวบมันแล้ว
ไม่หัวไม่จิวะ
บ้านคืองามเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวจริง ลูกสาวข่อยมันนั่นนี่แหละอย่าไปหยองมันหลาย
จ้ะ
แม่มา
บอกค่ะว่ามา หนูมารถบัส
แล้วว่าแม่นไอ้ซับจริงๆนี่แก
ที่หลังอิงก็สิประมาณนี้เนาะซ้ำนี่เนาะซ้ำตัว
ตัวน้อยก็หนูค่ะประมาณนี้เนี่ยแหละ
ว่า เมตัวหน่อยก็วิ่ง
เดี๋ยวยายไล่มาผมอยู่บุญครับ
เอาบ่ เออแปลว่าเต้ตัวน้อยก็ฉัน
ยอมน้องมันใหม่กับมาเนาะแม่นบ่
หมายยืดสูงประมาณกลางๆ
วันนี้วันใหม่มารับเชิญมาเด้อเจ้ามาเด้อ
ผมมาอยู่แล้ว
มาเนี่ยมื้อนี้เขาว่าวันหยุดยาวเขาขอสัก3 ทางคงทักมา
อาสาเลยแจ
ขอดี
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเห็นว่าสาวน้อยตั้งใจกับมันนั้นตั้งใจกับมัน
บ่ทราบเด้อข่อยบ่ได้มาทำงาน
มันผมไม่ได้มาให้กัน
บ่
ไม่เขาทำนั่นนี่เตะ
อันนี้พอดีมันมีไปที่กลางเนี่ยมันก็เลยต้องเขาต้องมานี่เด้อ
เดี๋ยวตัวนี้เป็นใบก่อน
มันผมไม่ได้มาวันที่สอง
เขาจะบอกให้ฟังเท่านั้นนี่
ผมได้มาเบิ่งวันนี้ไง
นี่ค่ะอู้กำลังมากำลังเวอร์แล้ว
มาเบิ่งวันนี้สาวหน่อย
โอ้
มาแล้วอุตสาห์มาแล้ว
ลำเพิ่น
พี่น้องผมบอกเลยครับว่าแดนเซอร์แล้วเพื่อนโซ่เขาบอกว่าสวยครับ สวยจริงอะไรจริง เด็กหน่อยสุดเนี่ยคือย่างล้มข้างมาเนี่ย วันนี้
ถึงกับยางหนีบ่ดิ
ของเดี๋ยวที่เสีย
อยากว่าเลย
โอ้โหแต่ละคน
เอ้า หันไปท้ายรูปยางหนีเลยเนาะ
ตึงตังตึงตัง เฮ้ยรถเคนรถเคน
ค่ะพ่อพ่อแม่สำหรับคลิปนี้นะคะมาด้วยค่ะวันนี้อยู่ที่ พัทยาสายสามลานป่าเกลือนนะคะพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดชลบุรีด้วยค่ะเด้อบัตรไม่รู้เท่าไหร่นะคะ <laughs> แต่วันนี้สถานการณ์แล้วก็ บรรยากาศคือพร้อมต้อนรับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคน นะคะมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์กันหลายๆด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย